สวัสดีพี่น้องอ่ะมื้อนี้มาเห็นหมวก หมวกใบนี้คือหมวกเขาใส่เขาในเมืองเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ <laughs> หยิบหมวกผิดใบค่ะพี่น้อง ออกมาสวนพี่น้อง ออกมาสวนแล้วว่าเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ หลายๆอันหลายๆอย่างพุ่นผู้ลังคนถือถุงมาสิมาใส่หยังพี่น้องมาตามกันมาเบิ่งนำกันจ้า
Gärna.
อ๋อ
Ja, en gång till.
อืม Vad är det så mycket här? นั่นน่ะคนน่ะจะนี่เก่งคอมไอ้มาร์คเข้ามาแอตา
Ja, jag tycker om potatis också.
เห็นปะ บ่ละเล่มนะอยู่เดนมาร์คเข้ามาแอตาดดมบ่
Ja. Mm. Hej potatislandet.
อ่า Jag ser mig här.
Ja, jag ser dig.
Vänta.
Oj, akta ramla.
Så.
Så ja, nu sitter bra.
Bara.
Plocka, plocka potatis.
Vänta lite.
Jättefina potatis.
พี่น้อง เอาหญ้ามาโปกแล้วเด้อพี่น้องว่าหาแต่ได้เอาฝุ่นโปกอีกจ้าพี่น้องจ้าบัดนี้ผู้ทอดติดมันหัวมันเพิ่นก็บ่ลงข้างล่างเด้อพี่น้องเห็นบ่ พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่เปิดหญ้าขึ้น พุ่นน่ะพี่น้องคะพุ่น พุ่นน่ะบ่ละเส
Ja,
พุ่นน่ะ
jag ser dig och jag ser potatis också.
พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเสผู้ทอดติด
Ja.
พุ่นน่ะพี่น้องบ่ หา
Ni kan ha potatis länge.
แต่เอาบ่ลงขี้ดินเลยเด้อพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ Titta potatis också.
Jag ser ju.
พุ่นน่ะพี่น้องคะ พุ่นน่ะพี่น้องหัวมันมีแต่หัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ เห็นบ่ มีแต่หัวใหญ่ๆจ้าพุ่นน่ะ หัวมันดกๆพี่น้องหัวมันดกๆอันเพราะว่ามันสิเข้าหน้าหนาวมาแล้วพี่น้องก็เลยสิอัน เอาเพิ่นออกไปให้มันเบิดพุ่นน่ะ
Ja.
ฮัลโหล
Jättefina potatis.
เยอะเด้อ โอ้ย
Och det är bara en.
เพิ่นขุดมันเงาเดียวเด้นี่จ้าพี่น้องจ๋า นี่เงาเดียวเด้นี่ นี่ พุ่นเห็นบ่ โอ้ยแว่นตาทะลึงทะลึงอย่าเยอะละ
Titta, jättefina.
เดี๋ยวถ้าขุดออกซะ เดี๋ยวก็สีดานถ้าขุดแว่นตา ขุดมันกันค่ะพี่น้องค่ะ Det är kolla sluta vad idag.
Ja, det är bara de kvar nu.
Ja. Mm. Färdigt eller?
Nej, jag ska hämta, jag vill gräva också, men jag ska hämta den som
Okej. Den där här. Den där.
Den va?
Ja. Vänta, jag ska ta kort. พี่น้องจ้า ผู้ทอดติด
Bara nästa år, va?
อ๋อค่ะ ผู้ทอดติดพี่น้องจ้าเมืองปลูกผู้ทอดติดปีนี้ได้ใจอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่มาหาตั้งแต่ได้อันนี้เด้พี่น้องจ้าพุ่นน่ะมาหาตั้งแต่ได้เอาอันดินเพิ่นเอาใบไม้มาปลูกแม่ค่ะพี่น้องนี่ Nej, akta bara, jag ska bara göra så.
Ja, nej, de ligger inte så djupt, de bara ligger så.
พุ่นน่ะพี่น้อง เอาออกจั่งซี้ก็โอเคแล้วพี่น้องจ้านะพุ่นน่ะ
Nära.
มันผู้ทอดติดพุ่นน่ะพี่น้องพุ่น Vänta bara, bara plocka plocka den, jag ska visa kort före. Kan inte lämna påse fort fort.